ไม่แพ้มาเล่นใหม่ ดูเกมนี้กันครับ เปิดยาวๆขึ้นมาครับ โอ้โหจะจ่ายแต่ยังติดครับ เพชรนรินทร์บังล้มลงไปแล้วยังได้ต่อสุดเส้นซัดแบ็กมาเอาถึงแล้วโอ้โหยิงโอ้โหรัชนนท์ สกัดได้ก่อน เปิดยาวๆไปที่หน้าประตูมงออกมาของ เอ้าจังหวะนี้บอลกระดอนโอ้โห เปิดยาวมาจังหวะนี้ได้มงเสยโอ้โห ปริญญายังปัดไม่ได้ครับ โอ้โห ยังครับยังมาสีเกตจะไปเองแต่ว่าเพชรเร็วแล้วจังหวะหนึ่งโอ้โหติดปริญญาอีกครั้งหนึ่งซัดโอ้โหยังบังได้แล้วใหม่ณัฐวุฒิหาจังหวะยิงติดอีกมงเคลียร์มาอนุวัฒน์ไม่ได้ครับสีเกตออกมาได้แล้วก็เคลียร์ยาวๆ เปิดใสๆโอ้โหไปยิงเลยครับโอ้โห ปริญญาปัดออก บอลจังหวะนี้หนุนขึ้นมา แล้วเอ้าวืดแบบนี้วิทยวัฒน์ให้หลุดมาจังหวะนี้ยิงโอ้โหนครราชสีมานำ 1-0 ครับโอ้โหจังหวะหลุดไปดื้อๆโอ้ได้ยิงของ น่าจะเป็นหมายเลข11ครับ โอ้โห ณัฐวุฒินารถไทยสงฆ์ครับ ยิงให้กับนครราชสีมาขึ้น ศรีเกต เพิ่มความดุดันสัดใสๆจนจานโอ้โห เกือบตีเสมอครับ อย่าปลุกเสือทางซ้ายใหม่ ยุทธนาเปิดดงๆได้ยิงโอ้โห นัชนนท์รักให้ทางอภิรัตน์ ถึงไปได้เอ้าแล้ว โอ้โหจังหวะนี้โอ้โหได้เฉียบแล้วโอ้โห นิดเดียวครับโอ้โห เปิดยาวๆจังหวะนี้ยังไม่มีเสียงนกหวีดของผู้ตัดสิน และผู้ตัดสินเป่าโอ้โหเป็นนครราชสีมาครับที่ ได้ไประดับประเทศที่ราชบุรี เป็นทีมที่2นะครับโอ้โห แล้วก็พรุ่งนี้มีชิงครับนครราชสีมา จะไปพบกับ ทางฝั่งที่ ชนะสุรินทร์
นครราชสีมา นะครับก็ และก็ทีม จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ในนามของการจัดการแข่งขันนะครับ ต้องขอบคุณ เชิญตัวแทนศรีเกษและตัวแทนสุรินทร์ครับหนึ่งท่านครับ โอกาสนี้เราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการแสนแหวนวงศ์ครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏ